สวัสดีค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันในหัวข้อที่เราเคยเรียนกัน มาแล้ว ก็คือ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งคุณครูได้เคยพูดไปแล้วว่า กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยกันสามประเภท ประเภทที่หนึ่งเราได้เรียนไปแล้ววันก่อนก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ประเภทที่สองที่เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และประเภทที่สามก็คือจิตวิทยาศาสตร์อ่ะสามอย่างนี้เราจะเรียกมันว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเนื้อหามันจะเป็นยังไงนั้น มันเป็นยังไงทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันอ่ะเด็กๆจ๋า ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือความสามารถหรือว่าความชำนาญในการค้นคว้าหาคำตอบในการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสม มีทั้งหมดสองขั้นอ่ะมีสองขั้น แบ่งด้วยกันเป็นสิบสี่ทักษะอ่ะมาดูขั้นแรก ขั้นที่แรกเราจะเรียกว่าขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดทักษะอะไรบ้างอ่ะมาดู หนึ่ง แรกๆเลยสิ่งที่เป็นทักษะพื้นฐานเลย คือการทักษะการสังเกต สองก็คือทักษะการจำแนกประเภทอ่ะจำแนกได้ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือสัตว์ อันนี้คือต้นไม้ อันนี้คือสิ่งของอ่ะเป็นการจำแนกได้ ต่อไปทักษะการวัด อันที่สี่ก็คือทักษะอะไร ทักษะการ ใช้จำนวนอ่ะเดี๋ยวครูลุกก่อนอ่ะอันที่ห้า อันที่ห้าก็คือทักษะ การลงความเห็นจากข้อมูล ทักษะที่หกก็คือทักษะการจัดกระทำหรือว่าสื่อความหมายข้อมูล ทักษะที่เจ็ดก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และทักษะที่แปดก็คือทักษะการพยากรณ์อ่ะทวนอีกรอบหนึ่ง ทักษะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สองขั้น แบ่งออกเป็นสิบสี่ทักษะ ทักษะขั้นที่หนึ่งก็คือทักษะขั้นพื้นฐานอ่ะทักษะขั้นที่หนึ่งนะลูกนะ ทักษะขั้นที่หนึ่งก็คือทักษะขั้นพื้นฐาน ทักษะขั้นพื้นฐานจะประกอบไปด้วยแปดทักษะก็คือทักษะการสังเกต การจำแนกประเภท การวัด การใช้จำนวน การลงความเห็นจากข้อมูล การจัดกระทำหรือว่าสื่อความหมายข้อมูล แล้วก็ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และแปดก็คือทักษะการพยากรณ์อ่ะเราจะเรียกมันว่าทักษะขั้นพื้นฐานของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อ่ะและอีกทักษะหนึ่งอ่ะมันคือทักษะอะไร อ่ะทักษะที่สองก็คือทักษะขั้นสูงเด็กๆอ่ะทักษะขั้นสูงหรือว่าทักษะขั้นผสมโดยทักษะนี้จะแบ่งออกเป็นหกทักษะ ทักษะแรกก็คือทักษะการตั้งสมมุติฐาน สองก็คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ สามก็คือทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร สี่คือทักษะการทดลองอ่า ห้าคือทักษะการตีความหมายของข้อมูลและการลงข้อสรุป สุดท้ายก็คือทักษะการสร้างแบบจำลองอ่า ทบทวนอีกรอบหนึ่งทักษะแบ่งออกเป็นสองขั้นก็คือขั้นพื้นฐานกับขั้นสูงซึ่งขั้นสูงมีด้วยกันทั้งหมดหกทักษะ หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐาน สอง ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ สาม ทักษะการควบคุมตัวแปร สี่ ทักษะการทดลอง ห้า ทักษะการตีความหมายและลงข้อสรุป หก ทักษะสุดท้ายก็คือทักษะการสร้างแบบจำลองอ่า หก ทักษะนี้นะคะเด็กๆอ่าทีนี้เหมือนเดิมภาระงานที่หนูต้องทำในวันนี้ก็คืออ่าให้หนูสรุปทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งประกอบไปด้วยสองขั้นเมื่อกี้ที่คุณครูบอกมีอยู่สองขั้นแต่ละขั้นมีกี่ทักษะให้หนูสรุปลงมาขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นพื้นฐานขั้นพื้นฐานมีกี่ทักษะอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะขั้นที่สองก็คือขั้นสูงอ่ะขั้นสูงแบ่งออกเป็นกี่ทักษะมีทักษะอะไรบ้างให้หนูเขียนไล่ลงมาให้คุณครูลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคืนมายังคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เอาไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ